ชะตาชีวิตของสิงห์ทองจะมาตายที่ซ่องโจรของ เสือเดชหรือไม่
ฉันคงหมดทางรอด ในที่คงไม่มีโอกาสได้กลับไปที่เมือง
ฝ่าบาทลองคิดดีๆหรืออาจจะเป็นแผนการ ของลำดวนลูกสาวเสือเดชหรือเปล่า ลวงให้เรามาแล้วหลอกให้เรามาฆ่าทรมานหรือเปล่า
จริงด้วย ฉันลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย
เพื่อจะมารักเราง่ายๆได้ไง
หรือแท้ที่จริงแล้วลำดวนตั้งใจวางแผนให้ฉันหลงรัก และหลอกฉันมาที่นี่ ขอโทษนะลำดวน
ไม่น่าเชื่อเลย
ฉันทนเห็นสภาพนี้ไม่ได้ ถึงพ่อจะห้ามฉัน จะห้ามยังไงก็แล้วแต่ ฉันจะช่วยผู้ชายสองคนนี้ให้ออกไปจากที่นี่ให้พ้น
โอ้พกกุญแจมาเองด้วย
เธอ
แช่ไม่รู้ไม่ชี้
ลำดวน ชอบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉัน ฉัน ฉันจะช่วยนะ ฉันจะเข้าไปช่วย
ล็อกด้วยเข้ามาเดี๋ยวขโมยเข้า อ้าวแล้วทีนี้จะเปิดยังไงเราทิ้งกุญแจไปโน่น ไอ้เต็มยศอ่ะนี่เป็นไง นี่เป็นยังไงล่ะ
เป็นไงคะมาเล่นลิเกเหรอ
นึกว่านางเอกวางเขาเป็นคนเดียว
ไม่ต้องเลยไม่รู้วิธีครับ
เดี๋ยว
ไม่รู้ไม่ใช่
จะโกรธอะไรฉันก็โกรธเธอนะ แต่ที่ฉันมา
ชอบ
แต่ที่ฉันนะ
ชอบ
แต่ที่ฉัน
เอ๊ะ
แต่ที่
ปวดคอปวดคอ
ดูดิ คอนมากจนจะเป็นจอบอยู่แล้ว
นี่ลำดวน ไม่ต้องเลย
จะมาหลอกอะไรอีกอะ
ทั้งหมดนี้คือแผนการของเธอ
ใช่
เธอตั้งใจหลอกให้ฉันรัก แล้วเธอให้ฉันมาติดคุกอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ที่ฉันมาวันนี้ ฉันต้องการจะมาช่วยพวกเธอสองคน ให้ออกไปจากที่นี่ แล้วก็กลับไปยังแผ่นดินของพวกเธอซะ
แล้วถ้าเธอช่วยฉันเธอจะไม่เดือดร้อนเหรอลำดวน
ต่อให้ฉันเดือดร้อน ฉันก็ยอม
จะเชื่อได้เหรอพระองค์
ฉันมีใจปฏิภาณแล้วก็หวังดีต่อเธอสองคน ฉันไม่ได้ต้องการอะไร ขอเพียงให้เธอสองคนมีชีวิตรอดก็พอแล้ว
ฝ่าบาทจะเชื่อได้เหรอถ้าจะให้เชื่อใจเอาเขาไปด้วยสิถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเขาต้องไปกับเรา
เป็นความคิดที่ดีถ้าเป็นเช่นนั้นถ้าลำดวนบริสุทธิ์ใจจริงๆและเพื่อให้ลำดวนต้องได้รับโทษจากพ่อของเธอไปกับฉันเลยหนีไปด้วยกันไปกันหมดนี่แหละไป
ไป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 
ลำดวนนี่มันอะไรเนี่ย
เฮ้ย ลงมาที่นี่ทำไม หยุด ลงมาที่นี่ทำไม
ลำดวนจะมาช่วยพวกเขา
โอ้ลูกนี่
ลำดวน
พ่อเสด็จไม่ต้องตบหน้าลำดวนก็ได้ลำดวนเจ็บ
หยุด
ครับ
ลำดวนเป็นลูกเสือ พ่อเคยสอนแล้วใช่ไหม ว่าห้ามใจอ่อน พอโตเป็นสาว นมแตกช้อน ก็ไม่ได้จะมีผัวเลยเหรอ มาช่วยมันเพราะอะไร เพราะอะไร
จริงๆลำดวน รักกับเขา ลำดวนก็เลยอยากจะช่วยให้เขาปลอดภัยจากพ่อ
ลำดวน
พ่ออย่าไปทำอะไรเขาเลยนะพ่อนะเขาเป็นคนดี
ลูกนะลูก เจอมันกี่ครั้ง คุยกับมันกี่คำ รักมันแล้วเหรอ รักมันมากนะใช่ไหม มากกว่าพ่อ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ใช่ไหม ถ้าตอบไม่ได้ ก็ทำให้พ่อดู รักพ่อ ฆ่ามัน ถ้ารักมันมึงก็ฆ่ากูเลย
ลำดวนจะตัดสินใจยังไงครับนี่คือคำขาดจากเสือเดช
ฆ่ามันฆ่ามัน
ติดตามรับชมครับเลือดรักนางโจร
ลำดวนฉันขอโทษที่ทำให้เป็นแบบนี้
ปล่อยดิ
ปล่อยเลย
ปล่อยฉัน
ฟังพ่อ พูดชี้ขาดเป็นมัจจุราชพลากรัก ฉันตัดสินใจ ลำบาก ไม่กล้าเอ่ยปาก ปกป้อง แล้วจับดาบรีบฆ่าให้ตาย
งั้นก็ฆ่าฉันเลย
ฆ่ามัน
แบบไม่ได้มอง
งั้นก็ฆ่าฉัน
ขอโทษ
ลำดวน
อีลำดวน
ลำดวน
ใจเย็นใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
ไปเอาไป
เข้าใจว่าลำดวน เอาชีวิตเขาครับ
ลำดวน
จะฆ่ามึง
ใจเย็นก่อน
ลำดวนกูจะฆ่ามึงให้ตายดี
เดี๋ยวปืนมันล้า
หรือกูจะฆ่าตัวกูดี
เออฆ่าตัวเองได้ไหม
ฆ่ามึงก่อนนะ
จะพูดกับคนข้างๆ
กูเลี้ยงมึงมา
ฉันขอโทษนะพ่อ
ไม่มีเลือดตกยางออกแม้สักหยด
ฉันขอโทษพ่อ
กูไม่เคยตบเคยตีมึงเลยสักหน่อย เพราะกูรักมึงไง ชีวิตกูตายแทนมึงได้อีลำดวน
อุบัติเหตุ
แต่สิ่งที่มึงทำกับกู มึงยังเห็นกูเป็นพ่อมึงอยู่หรือเปล่า
ลำดวนไม่ได้ตั้งใจ
นี่แหละนะที่โบราณเขาว่า
สงสารมันเถอะ
พ่อ
เอาลูกเขามาเลี้ยง
ฉันขอโทษ
เมียเขาก็อดแท้ๆ มึงรักมันถึงขั้นที่มึงจะฆ่า คนที่เลี้ยงมึงมาคนที่คอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวป้อนน้ำป้อนนมให้มึง ไอ้หาน
ครับ
ลูกน้องเขาไปไหนหมด
จ้ะ
บอกให้มันเอาแส้มา
เอาแซ่ได้จ้ะ
แกพูดเหนื่อยอีกแล้วแกเป็นใครเนี่ย
มาแล้วครับลูกพี่
ขอบใจมาก
เอามึงมึงเป็นมึงเป็นลูกน้องโจรตั้งแต่เมื่อไหร่
มึงเป็นใคร
ไอ้มึงเด็กรุ่นหลังมึงไม่รู้หรอว่ากูเป็นใคร
มึงเป็นใคร
แล้วนี่มหาดเล็กมึงไปไหนเนี่ย
ใคร มึงใครเนี่ย
หวัดดีครับลูกพี่
ลูกพี่ไหน ใครเป็นพี่มึง
ลูกพี่ ลูกพี่เดชจำผมไม่ได้นะครับ
กูเดชมึงได้
ผมไอ้ดิ่งบ้านดอน เมื่อยี่สิบปีก่อนที่เราเคยปล้นเด็กขโมยไอติมมันกินไง พี่จำได้ไหมแล้วเรายังผลักคนแก่ล้มเพื่อแย่งโอเลี้ยงจากเขามากิน
อ๋อ โอ้เรื่องนี้นานแล้วนะเนี่ย
แล้วผมโดนจำคุกยี่สิบปี
มี โอ้มีไม่กี่คนที่จำได้นะเนี่ยเรื่องกูไปแย่งโอเลี้ยงคนแก่เนี่ย
นี่ผมติดได้สิบห้าปีแล้วผมแหกคุกมา
ใครมากี่ปีแล้ว
ผมแหกมาได้สามวันผมไม่กล้ากลับไปหาเมียที่บ้านครับ
อ๋ออะไร
ขนาดคุกยังแหกแล้วเมียผมจะเหลือเหรอ
อ่ะไอ้ดินลูกน้อง
มีอะไรครับพี่เดชไอพี่พี่เดช
เอาแส้มา
เอานามสกุลไป
เฮ้ยแส้
อ๋อ พี่นี่มันนี่มันแส้อาบยาพิษเลยนะ แส้นี้มีฤทธิ์เทียมรถโดนไปสักทีไม่ขี้กระตด
โอ้
อานุภาพแรงกล้า
แส้กู จะสร้างรอยแผลให้มึง โทษฐานที่มึงมายุ่งกับลูกสาวกู มันอาบไปด้วยยาพิษ มึงฟังให้ดีนะ บาดแผลมึง ที่โดนแส้เส้นนี้ ภายในห้าวันเจ็ดวัน ถ้าไม่มีเลือด ของหญิงพรหมจารี มาทาแผลมึง มึงก็จะตาย
โอ้
ภายในเจ็ดวัน
เดี๋ยวจะไปหาที่ไหน
เอาเลย
หาน ไปจับอีลำดวนไว้
ครับ
จะแล่เนื้อเถือหนังฉันก็เชิญ
พ่อ
ลำดวน
เฮ้ย กูจะทรมานให้มึงดู
พ่อ
มึงรักมันมากกว่ากูไง กู รักมันมากกว่ากู
ลำดวน
รักมันมากกว่ากูใช่ไหม โอ้ยลำดวน ช่วย ลูกคนนี้ ลูกคนนี้ ไป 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 แม่งเอ้ย
พี่
ไอ้ฮะ ลูกกูเป็นอะไร
มันสลบแล้ว มันสลบแล้ว
ลูกกูเป็นอะไร
ฉันไม่ได้ ฉันเป็นลม
มึงนี่อีกฉวยโอกาสเอาลูกไปไหน
ข้าไม่ได้มาหายอีนางคนนี้เขาเสกเขาเอง
ลูกเป็นอะไรไอ้หาน
เป็นลมแล้วด้วยเป็นลมพ่อ
ไอ้หาน
กูลุกเป็นลมไปแล้วพ่อทำไมเดียว
ลิเกเล่นผิดปีหน้าราคาเดิมนะครับ
เป็นโอกาสของมึงแล้ว
อีกคนนี้มันเซเอง
เดี๋ยวกูแก้ผ้าให้หัวหน้าเอง
แก้หน้าโอ้จะแก้ผ้าหัวหน้าไม่เอาเครื่อง
เป็นโอกาสของมึงแล้ว
เครื่องในควาย
ลำดวนมันสลบแล้ว ฟังกูให้ดี
ครับ
ต่อไปนี้ กูยกลำดวนให้มึง
จริงเหรอ
มึงเอาไปทำเมียได้เลย
จริงเหรอพ่อ
ไป
พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยลำดวนระวัง
พ่อฉันจะรักลำดวนเท่าชีวิตฉันจะปกป้องลำดวนเท่าชีวิตของฉันฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งลำดวนเด็ดขาดขอบใจนะพ่อมี
เดี๋ยวกูตามไปส่งตัวเข้าหอ
มีโอกาสฉันจะมาตอบแทนแกสองที
เออ
นะ
กูได้กูได้เบิ้ลด้วยวะเฮ้ย
ลูกพี่
ไอ้เด็ก
ผมว่าไปฆ่ามันเลยนี่มันก็ตายแล้วไปแล้ว
มันจะต้องตายอย่างทรมาน เอามันไปทิ้งไว้ในป่า
ครับลูกพี่
กูก็หวังว่า ศพของมึงไอ้สิงห์ทอง ข่าวนี้จะได้รู้ถึงหูพ่อมึง คราวนี้แหละไอ้สิงหราชมึงได้เจ็บกันถึงกระดองใจแน่ๆ